นี่นี่ คอกคอกลูก อืมอืม ดามันลูกมันเดี๋ยวมันมาเองดอก เดี๋ยวมาเองนี่นี่ นำง่ายเนี่ยพี่น้องมันนี่ ใส่มะกะโลงใส่มะกะโลงมันสินำง่ายหน่อยนึงพี่น้อง
กระโหลกนี่
เออ กองแกงกองแกง อยู่ลีอยู่ในป่ามันก็ ได้ยินเสียงมะกะโลงกัน นำง่ายถ้าบ่ใส่กันยากแน่แหละฮะฮะฮะ เมื่อเมื่อลูกเมื่อ
ซื้อเลย
เออ
ซื้อเลยซื้อไปซื้อไป
ซื้อเลยซื้อเลย อืมอืม
นี่ในป่าเนาะ
ลีในป่า
เห็นเหมือน
เฮ้ยเฮ้ย
แต่จริงไงมันอยู่ในป่านี่
เคาะเคาะ กำลังมุ่งหน้ากลับเมื่อ เพื่อนพี่น้อง ไล่เขาคอกเขาแรง เฮ้ยเฮ้ย อืมอืม นี่ลูกสายไล่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เคาะเคาะลูกเคาะ อืมอืม ออกแรงแรงแรง
แรงแรง
อืมอืม
แรงแรง แรง
อืมอืม
แรงแรงผมจะตกเหรอ
เคาะเคาะ ฝนสิตกแล้วได้บัว ยางไว้ไว้ได้บัว เออ อืมอืม
บ้านผมให้แล้ว
มันสิแห้งจางจองแล้วนี่
เด็กบักเพชร
มันเผ็ดบ่ โอ้มันไหลมากูก็ลืมไหลงัวหิวมา อ้าวพายพี่ หายงัวหิวมาก่อน มาพี่ลูก มันสลาดบักเพชร มันจะเมื่อมันไล่ง่วงมานำยันง่วงเขากินเขา เก่งบักเพชร นัดนัดอะไปไล่ควายควายไว้ ไปลัดไว้ฮะฮะ ลัดนามาเด้อ บัวบัว นี่ ฮึ ไล่ง่วงเมื่อนำพี่น้อง ง่วงคนในบ้านเนี่ย ว่าไอ้หิว เฮ้ย ลัดแม่มันลูกนายนาย ควายมันเข้าป่าเลยลูกละ ระวังเหยียบน้ำเด้อ ระวังเหยียบน้ำนายนายเอ้ย คลิปทำกระสิจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเอ้ย คลิปไปนำควายพี่น้อง ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้แน่ พอมีแรงใจสู่ต่อเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง ขอขอบใจ